เอ๊ะรู้สึกว่าจะของจะ spawn มาเรื่อยๆนะคะ ถ้าที่หาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกกันนะคะว่าก็คือเกมนี้ใช้ระบบฟาร์ม ระบบฟาร์มที่ว่าเนี่ยของทุกอย่างนะคะ มันจะ generate ขึ้นมาใหม่ เมื่อเวลาผ่านไปตามชั่วโมง ไม่มั่นใจนะคะว่าใน 24 ชั่วโมงหรือเปล่านะคะมีตัวสีแดงด้วยค่ะท่าทางน่าจะเก่งน่าดูค่ะ อย่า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 โอ๊ยเจ็บนะคะ พอได้พลังใหม่มาเนี่ยจัดการศัตรูได้เร็วขึ้นเลยล่ะค่ะ ไหนดูหน่อยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านใหญ่นะคะเนี่ย เอ๊ะมีกับดักไหมคะ
I'll keep this close.
ได้ธนูค่ะ ธนูค่ะ ธนูค่ะ มีธนูด้วยล่ะค่ะ แล้วนี่อะไรคะ เอ๊ะได้จากของที่ไม่รู้จักมาเลยล่ะค่ะ ได้ artifact ใหม่มา2ชิ้นค่ะ มีอุปกรณ์ด้วยค่ะ ประดับหมวกค่ะ อ๋อ ที่เราได้มาจากในกล่องนี่เองค่ะ เอ๊ะภูเขาด้านหลังนี่ปีนได้หรือเปล่าคะ เริ่มซนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ main quest กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปไม่ถึงไหนกันค่ะ ถึงเวลาก็คงได้สู้กับศัตรูที่เก่งๆแน่นอนละค่ะ เข้า cutscene แล้วล่ะค่ะ
Huh?
นั่นดูนั่นสิ
Look at that!
โอ้โห
Don't be afraid.
อย่าได้กลัวไปเลย
It's all right now.
เอาล่ะ ข้าจะพาเจ้ากลับไป
I'm back.
Is he talking
นี่เขากำลังพูดกับมังกรเหรอคะ
to a dragon?
โอ้โห frame rate ตกค่ะ นั่นใครนะคะ มังกรตื่นแล้วค่ะ เขาไปแล้วค่ะ โอ้โห แล้วหน้าก็ตกกิบเลยนะคะเนี่ย ตายแล้วค่ะ เกือบ ไปแล้วล่ะ
That was close. Paimon almost got blown away.
ไพมอน คิดว่าไพมอนจะปลิวแล้วนะเมื่อกี้น่ะ ดีจังเลยนะ
Luckily,
ที่ฉัน น่ะจับหัวของเธอไว้ทันนะ
Paimon managed to grab hold of your hair.
ไม่งั้นฉันปลิวไปกับลมแน่ๆเลยล่ะ
Thanks.
เดี๋ยวเลือกตอบนะคะ ดีจังเลยนะ ที่เธอน่ะ ไม่ได้กระชากหัวฉันจนผมหลุดไปจากหัวน่ะ อันนี้จะดูซาเวจไปนะคะ ดีจังเลยนะ ที่มังกรตัวนั้นน่ะ ไม่ได้ทำร้ายพวกเรา
Just what was that?
แล้วมัน คืออะไรอ่ะ ไพมอนคิด ว่า
Paimon thought we were gonna get eaten.
มันกำลังจะกินพวกเราซะอีกนะ
It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
แต่ที่แปลกยิ่ง กว่านั้นนะ ทำไม มีคนที่สามารถคุยกับ มังกรได้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ การพูดกับมังกรได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องปกติเหรอ มันก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะ
Of course not.
สิคะอะแล้วนั่นอะไรอะคะ
Oh, what's that?
There's some kind of
อะไรมันสว่างวิบวับวิบวับอยู่ตรงนั้นนะคะ
over there. Let's go take
ไปดูใกล้ๆกันค่ะ
Be careful.
ระวังเลยนะไพมอนไม่ไว้ใจในสิ่งนี้เลยล่ะ ไม่เคยเห็นอย่างของอย่างนี้มาก่อนเลยเนี่ยไพมอนไม่อยากจะจับมันเลยนะเนี่ย สิ่งที่ไพมอนรู้สึกได้มีเพียงแค่อย่างเดียวคือมันอันตรายมากเลยนะเอาล่ะงั้นเรารีบไปจากที่นี่กันก่อนเถอะก่อนที่จะเกิดเรื่องกัน เลเวล 3 แล้วค่ะ แล้วสรุปว่าเราเองนี่แหละค่ะ Asuza ก็เลยเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการถือมาเองนั่นแหละค่ะมีหีบอยู่ข้างบนด้วยค่ะ
Is this an answer from this world?
หีบค่ะหีบค่ะ อ้าวทำไมได้ของน้อยจังอะคะโธ่เกลือกระทั่งหีบในเกมเหรอคะเนี่ย สมแล้วนะคะที่เป็น Genshin จริงๆเลยค่ะ
Hey you! Stop right there!
หยุดก่อนเดี๋ยวนี้เลยนะทั้งสองคน ใครมาคะ ว้า ขอให้เทพแห่งสายลมคุ้มครองเจ้านักเดินทางข้าคือแอมเบอร์อัศวินผู้ดูแลพื้นที่รอบนอกแห่งนี้ แต่ว่าเจ้าน่ะเป็นคนต่างถิ่นสินะ ไม่ใช่คนของเมืองนี้
Explain yourself.
แนะนำตัวมาเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษนะ คือเราอะไม่ได้มาทำอันตรายใครหรอกนะ โอ้โห
That's what all the
ใครๆเขาก็พูดกันอย่างนี้แหละ สวัสดี ฉันชื่ออสุสานะ นั่นไงล่ะ เห็นไหมล่ะ นั่นน่ะไม่ใช่ชื่อของคนแถวนี้ด้วยซ้ำไป แล้วนี่ตัวอะไรไอตัวน่ารักน่าชังตัวเนี้ยน่ะ
What's the deal with it?
อ๋อ เป็นเพื่อนน่ะ อาหารยามฉุกเฉินของฉันเองค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ <laughs> อย่าแกล้งน้อนค่ะ อย่าแกล้งไพมอนค่ะ คือว่าพวกเราสองคนเดินทางมากันได้เป็นเวลา2 เดือนแล้วล่ะ แต่ว่านะ แต่พวกเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วล่ะ โอเคสรุปก็คือเธอสองคนเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันใช่ไหมล่ะ เอาล่ะฟังนะ
Look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
คือมี มังกรตัวใหญ่ที่ บินวนอยู่แถวเมืองนี้แหละ
Best you get inside the city as soon as possible.
ดังนั้นแล้วอ่ะเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเธอรีบเข้าไปอยู่ที่เมืองเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น ไม่ได้ไกลนะเนี่ยอยู่ข้างหลังฉันนี่เองนี่ไง
Aren't you out
แล้ว การที่ไม่ให้เราอยู่แถวนี้ด้วยอ่ะมีเหตุผลอย่างอื่นอีกหรือเปล่าล่ะคะ แน่นอนนะสิ
But not to worry.
ก็เป็นเพราะว่าฉันกังวลใน
I can keep you
ความปลอดภัยของเธอทั้งสองคนยังไงล่ะ อีกอย่างนะ
I'm
ฉันก็ไม่ มั่นใจด้วยว่าเธอสองคนเนี่ยจะเป็นคนดีหรือเปล่าแน่น่ะทำไมถึงสงสัยเราขนาดนั้นล่ะ กับตัวเลือกที่สองนะคะทำไมถึงพูดจาหยาบคายอย่างนี้ล่ะ โอเคค่ะ ถามเขาดีๆนะคะ ก็แบบว่าขอโทษนะ ต้องขอโทษด้วยนะที่พูดนะ ก็มันเป็นหน้าที่ของอัศวินยังไงล่ะ คงต้องขอโทษนะคือแบบว่าท่านคนแปลกหน้านะไม่สิท่านนักเดินทางสินะ เฮ้ย ดูตอแหลสุดๆเลยล่ะค่ะ อะไรกันล่ะ แล้วมีวิธีการพูดแบบไหนอะที่มันทำให้ดูดีและดูสุภาพมากกว่านี้ เป็นการเสียมารยาทน้อยที่สุดล่ะ บอกมาเลยเดี๋ยวนี้นะ เราได้ตัวละครตัวใหม่มาค่ะแอมเบอร์ค่ะ อ๋อ นอกจาก Asuza แล้วจะมีตัวละครใหม่เข้ามาเสริมตามเนื้อเรื่องนะคะ อ๋อ สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ในทันทีค่ะ น้องค่ะอย่าเพิ่งเล่นค่ะ อย่าเพิ่งเล่นค่ะ ถึงแม้ว่าน้ำก็ชอบเล่นนะคะ อย่าเพิ่งเล่นค่ะ เอาละค่ะเล็งด้วย cursor แบบนี้จะเล็งยากนะคะ โดนแล้วค่ะ แต่เอาเป็นว่านี่เป็นตัวละครที่น้ำจะไม่ได้ใช้แน่ๆละค่ะ เพราะว่าน้ำเล่นด้วยจอยนะคะ เล่นเป็น Asuza เหมือนเดิมนี่แหละ ค่ะ
A reward on the road.
ได้ดาบมาแล้วค่ะ ดาบใหม่ด้วยค่ะ ดาบใหม่ด้วยค่ะ มีดาบใหม่มานะคะ แล้วก็มาดูที่ตัวละครอย่าง โอเคค่ะ มาอย่างที่เอมเบอร์นะคะ โอ้โหย <laughs> โอเคค่ะ ธนูที่เราอุตส่าห์ได้มาจะดีกว่านะคะ
A hilichurl!
เดี๋ยวเข้ารีบไปตามเขากันเร็วเข้า
Get it!
อะไรคะ อะไรคะ โอ้โห ดาบเลเวลนี่ ดาบใหม่นี่มันแรง จริงๆค่ะ
These monsters have been getting too close to the city recently.
พวก monster เนี่ยมันเข้ามาใกล้เมืองเกินไปแล้ว เราต้องรีบไปเคลียร์
My task this time is to clear out their camp.
พื้นที่กันนะ ภารกิจทำความสะอาดมาแล้วค่ะ โอ้โห มีนักธนูด้วยค่ะ โอ้ยโดนยิงค่ะ โดนยิงค่ะ
Blade.
ไม่ได้ค่ะ ต้องใช้แอมเบอร์จริงๆค่ะ โอ้ยไม่ถนัดเลยค่ะ
Get him!
โอ้ย <laughs> สามารถเรียก decoy ได้นะคะเนี่ย <laughs> decoy ของแอมเบอร์ โอ้ยเจ็บค่ะ ระเบิดได้ด้วยนะคะเนี่ย เอาละค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไม่ชินกับปุ่มค่ะมันลำบากเลยล่ะค่ะถ้าอย่างนี้นะคะฮะไม่เห็นมีอะไร ยากเลย
Nothing to it.
แต่ก็ ขอบอกเลยนะ
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
ว่าการที่เธอมาที่ นี่น่ะทำให้ฉันน่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยล่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะ
Thanks for the backup.
รู้สึก เป็นยังไงบ้างล่ะ
How'd it feel?
รู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะ เอา เถอะเธอจะพูดอย่างนั้นนะ
Now that you mention it,
พวกฮิดคลัต
how is it the Hilichurls ended up here?
เนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะพวก ปีศาจพวกนี้น่ะมันไม่
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this.
เคยมาตั้งเมือง ใกล้ขนาดนี้เลย นะ ถูกต้องแล้วล่ะแล้วก็พวกมันน่ะ
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
ดูดุร้าย มากกว่าที่ควรจะเป็นด้วยล่ะ แต่ถึงอย่าง นั้นก็เถอะเพราะว่า
But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently,
มังกรน่ะที่ชื่อว่า Storm Error น่ะพวกมันน่ะได้บินมาแถวๆนี้
our orchards have been destroyed and the local market has been affected as well.
แล้วก็ทำให้ ทำลายคาราวานที่พวกเธอเห็นกันนี่แหละทำให้ตอนนี้เมืองของพวกเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการขนส่งสินค้าล่ะ เวลาที่มังกรมันสร้าง
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
พายุนะ มันก็จะทำให้มีผู้บาด เจ็บด้วยล่ะ ก็เลยทำให้อัศวินแบบพวกเราเนี่ยแหละก็ ต้องออกมาเพื่อปกป้อง ผู้คนแถวๆนี้ เอ๊ะอะไรนะ
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
พวก ปีศาจพวกนี้น่ะ มันมาสร้างความวุ่นวายใกล้ๆเมืองขึ้นเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะ
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer.
อย่างที่พูดไป แหละเข้าใจแล้วหรือยัง ล่ะนี่แหละคือเหตุผลนะที่ฉันจะต้องมาคอยลาดตระเวนแถวๆนี้ยังไงล่ะ มาด้วย กัน เถอะ
Come with me. A responsible knight must make sure to see you to the city safely.
มาเป็นอัศวินด้วย กันไหมล่ะแล้วพวก เราอ่ะมา ปกป้องเมืองนี้ด้วยกัน <laughs> เธอน่ะก็เป็นฮีโร่ได้นะ จุดหมายต่อไปคือเข้าเมืองกันเลยค่ะ ขอ แนะนำให้รู้จักกับ
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom.
เมืองแห่งสายลมดอกไม้ และอิสรภาพ นักเดินทางผู้ อยู่ภายใต้การคุ้มครองของอัศวินผู้นี้
Travelers under the protection of the Knights of Favonius,
ขอแนะนำให้รู้จักกับมอนสตาร์ในที่สุดเราก็มีโรงแรมนอนกันแล้วแต่เมือง
welcome to Mondstadt. Finally, no more having to camp outdoors. But the city folk don't look too cheery.
เนี้ยดูจะไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะเนี่ย พอ Storm Error บุกมา
Everyone's been put out of place by storm terror recently.
หรือก็คือพวก ปีศาจมังกรบุกมาน่ะ ทุกคนก็เริ่มอพยพกันออกไปหมดแล้วล่ะ แต่ไม่ต้องห่วง หรอกนะตราบใดที่มีพวก
But everything will turn out fine as long as Jean's with us.
เราแล้วก็มีจีนอยู่นะ เราก็จะปกป้องที่นี่เอง เอ๊ะจีน
Jean?
จีนใครเหรอ หมายถึง
Acting Grandmaster of the Knights of Favonius,
ฉันหมายถึง Grandmaster ของกลุ่มอัศวิน
Jean,
น่ะเขาชื่อว่าจีน
Defender of Mondstadt.
ในเมื่อเรา
With Jean on our side, surely even the vicious storm terror will be no match for us.
มีจีนอยู่ด้วย เนี่ยเราก็ไม่ต้อง ห่วงเรื่องการต่อสู้กับพวก Storm Error เลย ก่อนที่ เธอจะไปยัง headquarter ของพวกเราน่ะ
Before I take you guys to the Knights of Favonius headquarters, I have a present for you, traveler.
ฉันมี ของขวัญจะให้นะอาสุ สะ
It's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp.
ถือเป็นคำ ขอบคุณ ที่อุตส่าห์ ช่วยฉันในการเรื่องแคมป์นั้นน่ะ นี่นี่นี่
Hey!
แล้วไพมอนไม่ได้ของบ้างเลยเหรอ
Why doesn't Paimon get a reward?
ก็ของที่ฉันให้อ่ะมันไม่มีประโยชน์กับเธอ
Because this reward is useless to you, Paimon.
ไงล่ะไพมอน เอาเป็นว่า
But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy, sticky honey roast.
เ ดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเธอสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ขนมปังสุดอร่อย Sticky Honey Roast เหรอคะ
Sticky honey roast! Come with me.
มากับฉันสิ
We'll head to the city's,
ไปที่สูงของเมืองนี้ กัน
high ground.
ค่ะสำหรับ episode นี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ โอ้โห แล้วของขวัญที่ให้มาเป็นธนูด้วยค่ะ แล้วเราจะได้ใช้ไหมล่ะคะ ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีไหมล่ะคะ เอาล่ะ น้ำก็สำหรับวันนี้น้ำก็สนุกมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใน episode ต่อไปนะคะว่าจะมีการผจญภัยแบบไหนรออยู่นะคะในเมืองมอนสตาร์แห่งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ